ครับ
มีอะไรจะบอกพี่อีกไหม
อืม จริงๆพี่สอนดีมากครับ แบบ
อืม
ผมก็นึกว่าพี่เป็น แบบปกติสอนคนอยู่แล้วอะ
อ่ะ
ตอนที่เต้นกับเพื่อนนะผมนึกว่าพี่เป็นคนสอน
ขอบ ขอบคุณนะ
อืม
จริงๆพี่ไม่ค่อยสอนใครเลยหรอกพี่อยู่กับตัวเอง
อืม เออแต่ยังไงก็ขอบคุณที่มีแบบ พยายาม เปิดให้ผมอะแบบพยายามคุยกับผม
อืมอืม
เพราะว่าผมรู้ว่าปกติพี่ไม่ได้เป็นแบบคนที่จะเข้ามาก่อน
อืมอืม
ก็เข้าใจแล้วก็ขอบคุณที่พี่แบบ มี effort เยอะๆให้ผม
ไม่เป็นไร สู้ๆ ก็อย่างที่บอก Amazing มันแค่รายการแต่จริงๆจบไป Amazing ก็ยังอยู่ในใจพวกเราตลอดไป ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์จาก Amazing Boy ไปเยอะๆ ปรับใช้ หมดแล้ว
อืม <laughs>
<laughs> เออ
เออแต่ผม
คือพี่เป็น introvert ไงไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
แต่ผมว่า ถ้าเราไม่ได้อยู่ในรายการนี้แล้วเราคงแบบ คงมีวันเจอกันอยู่นะ
อันนี้คือให้พี่เลยใช่ไหม
ให้เลยครับ
ขอบคุณครับ
เก็บไว้ดีๆนะครับ
เก็บไว้